ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยืนยันโตโน่บวชเจ็ดวัน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม ยืนยันโตโน่เตรียมบวชเจ็ดวัน พร้อมเผยฤกษ์ดี วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดนครพนม ความคืบหน้ากรณีมีข่าวโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ อายุ สามสิบหก ปี ดาราศิลปินชื่อดัง ออกมาโพสต์ไอจีบอกข่าวแฟนคลับ จะขอลาบวชที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา องค์พระธาตุพนม องค์พญาศรีสัตนคราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อการกุศลสำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา มียอดบริจาคเกือบ เจ็ดสิบ ล้านบาท ซึ่งต้องการอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตามประเพณีความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสอธิษฐานจิต สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ถือเป็นบทสวดสำคัญที่เป็นสิริมงคล เป็นพลังสำคัญ ทั้งกำลังใจและกำลังใจ และเชื่อว่าแคล้วคลาดปลอดภัย จึงได้สวดเจริญภาวนาออกแขนธงชาติไทยลาว ให้โตโน่สวมใส่ในกิจกรรมว่ายน้ำด้วย และขออนุโมทนาบุญที่จัดกิจกรรมลุล่วงสำเร็จด้วยดี จากนั้นหลังจัดกิจกรรมประมาณ สองถึงสาม วัน โตโน่ได้โทรศัพท์มานมัสการ ขอบพระคุณอาตมาที่ได้เมตตาประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญให้เป็นสิริมงคล อีกทั้งได้หารือว่าขออุปสมบทที่วัดพระธาตุพนมเป็นเวลา เจ็ด วัน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุพนม รวมถึงถวายเป็นพุทธบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเสริมบารมีแก่ตนเองและครอบครัว รวมถึงแผ่บุญบารมีไปยังผู้ใจบุญ พลังศรัทธาผู้ร่วมบริจาคในการจัดกิจกรรม โดยได้หารือกำหนดฤกษ์บวชเพื่อปฏิบัติธรรมตามแนวทางพระพุทธศาสนาในช่วงต้นเดือนมกราคม สองห้าหกหก ทั้งนี้ทางวัดไม่ขัดศรัทธา พร้อมจัดพิธีให้ตามศรัทธา และประสานนิมนต์ท่านเจ้าคุณ พระเทพวรมุนี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร เป็นพระอุปัชฌาย์ พร้อมคณะสงฆ์ที่จะประกอบพิธีรวมประมาณ สิบสาม รูป ส่วนกำหนดวันเวลาต้องรอการประสานมาอีกครั้ง ซึ่งทางวัดพร้อมที่จะดูแลและจัดพิธีทางศาสนาตามประเพณีความเชื่อ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ